เราไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยเลือกแก๊งลูกตำรวจ เอาทีละมุมคือไล่เรียงอย่างนี้ก่อน <coughs> วันนี้คนที่เคยโพสต์ประมาณว่าอยากจะเจอกันจอมพลังใช่ไหม
อืม
ไหนขอดูโพสต์เขาหน่อย เพราะประเด็นเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องราวที่วันนี้กันจอมพลังเนี่ยเขาต้องไปหาเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งตังไม่ออกใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณว่าเนี่ยอยากเจอกันจังเลยแล้วไหนอะ ขอดูข้อความที่เขาโพสต์หน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้ตอนบ่ายสองเห็นบอกว่ากันจอมพลังลงไปหาจริงๆเห็นบอกลงไปที่พื้นที่ตำบลหนองน้ำใสเนี่ยนะฮะที่สระแก้วเป็นกลุ่มที่ตังไม่ออกเนี่ยเขาโพสต์ท้าทายว่าเมื่อไหร่จะมาและที่สำคัญก็คือมีการโพสต์บอกว่าไม่เห็นมีหมาสักตัว
อืม
เอาเอาโพสต์ตัวนี้ขึ้นมาให้ดูก่อนฮะไม่เห็นมีหมาสักตัวเนี่ยนะฮะ ได้ไหม หลังจากวันนี้ที่โพสต์มามีการถูกเผยแพร่ออกไป
ค่ะ
กันเขาก็เลยต้องมานะฮะและที่สำคัญปรากฏว่าพอกันมาจริงๆนี่อันนี้โพสต์ที่แบบอวดศักดาใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เขียนว่าอะไรเนี่ยมองไม่เห็น
ไม่เห็นมีหมาสักตัว
นี่มีเสียงไหมในคลิปนี้ ลง ติ๊กต็อก ใช่ไหม นี่ไม่เห็นมีหมาสักตัว และหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าคุณกันก็เลยไปหาหมาเอาขออภัยกันเลยลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ไปเจอกับเติ้ลไหนตัดภาพบรรยากาศให้ดูหน่อยสิตอนเขาเจอกันอยากบอกว่าไม่มีหมาสักตัวเลยออกมาป่วนเมืองอยู่แบบนี้
อืม
กันฮะ ไปเจอกับเติ้ล เปิดภาพคลิปเมื่อกี้นี้ด้วยสิครับเมื่อกี้นี้เอามาเอามาคู่กันครับ คลิปเมื่อกี้นี้ เพราะอย่างที่บอกอ่ะเมื่อไม่มีหมาวันนี้ก็จะมาตามหาให้ ปรากฏว่าวันนี้ไปเจอกับน้องต้นน้องต้นคือคนที่โพสต์
อืม
นี่แหละฮะตัวจริงเสียงจริง เยาวชนเลยต้องเบลอหน้าถามบอกเขียนเองใช่ไหมเจ้าตัวบอกเขียนเองแล้วคลิปนี้เห็นบอกโอ้โหพี่กันผมไม่ได้ท้าพี่เลยคลิปตัวนี้มันถ่ายเป็นคลิปเก่าตั้งแต่เดือนธันวาคมเจตนาผมเนี่ยที่บอกไม่เห็นหมาสักตัวเนี่ยคือกำลังจะบอกว่าผมเย้ยอริไม่ได้ว่าพี่กันจอมพลังแต่บังเอิญว่าพอมันเกิดเรื่องไอ้ลูกแก๊งตำรวจ
ค่ะ
มันก็มีการเอาคลิปนี้เนี่ยมาประกาศลงอีกครั้งหนึ่งคนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าแก๊งตังไม่ออกกำลังท้าทายกันจอมพลังก็ถามบอกว่าเฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้ไอ้แก๊งตังไม่ออกเนี่ยคุณผู้ชมฮะจริงๆเนี่ยเขาบอกเขาก็ยอมรับว่าเป็นเหมือนกับวัยรุ่นเนี่ยประกาศศักดาแต่ก่อนในอดีตเนี่ยมันก็มีอาวุธประจำกายเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมีดปืน
อืม
แล้วก็ระเบิดทำมือ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขายืนยันว่าไม่มีแล้วนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดมันคือเรื่องในอดีตฟังเสียงทางด้านเอาเสียงก้อนที่หนึ่งขึ้นมาก่อนนะฮะตอนที่เติ้ลอธิบายเรื่องนี้เอาฟังฮะ
รู้จักดีอะ
ครับ
รู้ใช่ไหมว่าไม่ชอบอะไรรู้ใช่
รู้ครับ
เออไม่ชอบอะไรที่มันรังแกคนที่อ่อนแอกว่าเวลาเห็นคลิปอะ เวลาศิลอันนี้พี่พี่สอนนึงพี่เป็นผู้ใหญ่นะ เวลาเองออกไปตามท้องถนนเองปาบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามเนี่ย คนที่เดือดร้อนอ่ะมันไม่ได้แค่คู่อริของเองนะเว้ย รู้ว่าใครเดือดร้อนบ้าง
ชาวบ้าน
ชาวบ้านเนี่ยเองก็รู้นี่รู้ทำทำไมอ่ะ รู้สึกผิดจริงป่ะ
จริงครับ
จะทำอีกป่ะถามจริง
ไม่ทำแล้วครับ
ในกลุ่มมีกี่คน
กลุ่มพวกผมจริงๆมีประมาณสิบคนครับ
สิบคน
ครับ
แล้วคนอื่นนะคนอื่นคิดได้เหมือนเราไหมตอนเนี้ย
คนอื่น คุยกันแล้วครับว่า จะปรับปรุงตัวใหม่ครับ
ทุกคน
เพราะแยกย้ายกันหมดแล้วครับ
แยกย้าย
ใช่ครับ
แยกย้ายไปไหนตอนเนี้ย
ลิฟกุ๊กลิฟกุ๊ก
รีบกรุ๊ปออกใช่ไหม
ครับ
กูรับไม่ได้เลยมึงทำแบบนี้ชาวบ้านเนี่ยเขากลัวหมด
คุณผู้ชมครับและเอาขอเสียงก้อนที่สองนะต้นเติ้ลขอโทษกับสังคมแล้วประกาศว่าแก๊งตังไม่ออกเนี่ยคือจริงมันเป็นสาขาย่อยของของแก๊งลูกตำรวจมีแก๊งลูกตำรวจก็แตกสาขามาเป็นแก๊งตังไม่ออกเนี่ยนะฮะถามว่าปัจจุบันไอ้แก๊งตังไม่ออกยังไงต่อเขาก็บอกว่าเขาขอโทษกับสังคมแล้วเขาสลายแล้วถูกไหมฮะเรื่องราวต่างๆเนี่ยเขาอยากจะขอโทษด้วยบอกว่าทุกวันนี้เขาสำนึกผิดแล้วและพร้อมจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติคืนความปกติให้กับสังคม อ๋อเหรอฮะทุกวันนี้เราต้องขอความปกติจากจากพวกเขามิเช่นนั้นเราจะไม่ปกติเพราะไอ้พวกไม่ปกติมันจะคืนความปกติให้เราโอ้มันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเนาะประเทศไทยคนไม่ปกติจะคืนความปกติให้กับพวกเราฮะลองฟังเสียงเติ้ลดูหน่อยฮะ
ครับ
บอกกับสังคมอ่ะยืนยันย้ำ ผ่านช่องแปดเลยอ่ะ คนที่เขาดูอยู่เขามองคนอรัญเนี่ยตอนนี้เด็กเป็นเกเรวันนี้เราจะบอกอะไรกับสังคม
เอออยากขอโทษที่ ก่อเรื่องวุ่นวายครับ
อืม
แล้วก็ พวกผมจะ กลับตัวเป็นคนดีใหม่ครับ
จะไม่มีอีกแล้ว
จะไม่มีอีกแล้วครับ
นี่ครับเอ๊ะมันมีคลิปด้วยไม่ใช่เหรอทีมงานสามคลิปอะที่พูดท้าทายเบิ้ลรถพูดจาท้าทายเนี่ยรวมกลุ่มบนถนนไหนเปิดยังไม่ต้องปิดภาพเขานะเปิดเข้าไว้ให้เขาจำคำสัญญาเขาไว้ด้วยแล้วดูพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะคืนความปกติให้กับพวกเราชาวบ้านอารันอาจจะสวนกลับว่าก็ฉันปกติของฉันอยู่แล้วเองนะไม่ปกติดูคลิปขวามือแล้วเปิดเสียงฮะ
อืม ค่ะ
เอ วัยกำลังเขาเรียกอะไรวัยเห่อเออ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ ถัดมามีอีกมีอีกอ่ะเปิดเสียงขึ้นมาฮะนี่ ชมดูดิเห็นปะเขาจะคืนความปกติให้กับพวกท่านแล้วนะนี่เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาสัญญาหลังจากเจอกันจอมพลังใช่ไหม แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ย เอากลับมาตรงนี้ เขาขอปรับเนื้อปรับตัวนี่ครับกำลังสิบห้า
ค่ะ
สิบหกเลยอะ
อืม
เป็นวัยเฮอหนวดถูกไหมฮะเขาเรียกว่าวัยเฮอหนวดหนวดมันกำลังขึ้นเพราะนั้นก็ห้าวเหลือเกินเนี่ยนะฮะ
อ้อ